ไอตอนแรกผมก็มารออัปเดตประมาณเก้าโมงตรงเลยเว้ย ซึ่งอัปเดตจริงๆมันมาประมาณเก้าโมงกว่านะ ก็กดอัปเดตไปเลยนะ มาดูกันว่ามีอะไรใหม่บ้างนะ ก็แน่นอนอยู่แล้วว่าฮีโร่ใหม่สองตัวนะ แล้วก็มีเรื่องของ skin ใหม่นะ เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมเนาะ มีฉลองครบรอบ ไอ้นี่เป็นอ่า season pass นะ season pass นี่ต้องรอประมาณสิบหกป่ะ เออ น่าจะสิบหกสิงหาเนี่ยแหละ ซึ่งรอดูไป อันนี้ผมเติมอยู่แล้วนะ season pass ส่วนเรื่องของการเอ่อเพิ่มไอเทมใหม่หรือปรับปรุงไอเทมอะไรพวกนี้ผมยังไม่ขอลงลึกกับมันนะ เพราะว่ามันรายละเอียดเยอะมากเลยเลย มาสำรวจกันก่อนเลยว่า เออตรงนี้ก่อนเลยอื่นเลย เกียวริงใช่ไหมผมอ่านถูกอ่านผิดไม่รู้ละ <laughs> ช่วยแปลภาษาไทยให้เป็นไทยหน่อยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ โอ้โห มาเป็นชื่อจีนเลย แต่เอาตรงแล้วแบบ character ตัวละครมันคล้ายกับเอ่อมังงะ มันคล้ายกับมังงะที่ผมเพิ่งอ่านมาเลยเว้ย จำชื่อเรื่องไม่ได้เอาเป็นว่ามันคล้ายกันแล้วนะแบบ character แต่ไม่เหมือนมั้ง ไม่น่าเหมือนนะ เพราะว่าไอตัวละครในมังงะที่ผมอ่านมันใช้เป็นหอกเหมันนะ แต่ตัวนี้เออเป็นหอกอัศนีซะงั้น มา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 ดูราคาฮีโร่กันก่อนเลยว่าเราจะสนับสนุนเกมเขาได้ไหม โอเคร้อยสิบแต่ก่อนมันตัวละเก้าสิบเองนะผู้ชมแต่ก่อนนู่นเลยนะ แบบบางตัวก็หกสิบใช่ไหมบางตัวก็เก้าสิบตอนนี้มันอัพมาประมาณ skin นี่ก็ไม่ได้แพงขนาดนี้นะ แต่ก็เอาเถอะครับ ผมปลดล็อกโดยการใช้ชิ้นส่วนแล้วกันนะ แหมมีตั้งเจ็ดร้อยกว่าเลยนะ คือปลดล็อกได้ยันนู่นนะ แบบอีกร้อยตัวข้างหน้าเลยอะ ส่วน skin ก็เช่นเดียวนะ อ่า ใช้ยี่สิบห้าชิ้นส่วนนะ นะ อีกตัวหนึ่งไอ้ตัวโปรดของผมเลยเนี่ย เนี่ยตัวนี้เลย โอ้ skin สวยดีว่ะ ยอมรับนับถือเลยว่า skin ตัวนี้สวยมากเลยว่ะ ขอดูหน่อยว่ามีอะไรใหม่ ก็ มันเอ่อสกิ skill ที่มันเอ่อปรับมาให้ใหม่นะ ก็เป็นอันเนี้ยไม่ไม่ไม่เชิงว่าปรับอ่ะ มันเสริมพลังให้นะ มันเสริมพลังให้อ่ะอันไหนวะ เออ อันนี้ อันนี้อ่ะ ก็คือมันจะสร้างความเสียหายวงกว้างอ่ะ แค่นั้นจริงๆดิ แค่นี้จริงๆดิแบบ <laughs> ผู้ชมจะคิดไงแบบ เฮ้ยเฮ้ยเติมเติมมาร้อยห้าสิบเพื่อที่จะทำให้ skill หนึ่งตัวนี้ กว้างขึ้นนะ เอ้ยแต่เรื่องความสวยของ skin นี่ก็นับว่าโอเคอยู่นะ เอ้ย ไม่ได้แย่เลย ไม่ได้แย่เลย โอ้โห มาดูดีๆแล้ว คือตัวนี้มีปัญหาตรงที่ว่า สมมติว่าใช้ เอ่อ แบบไม่ไม่ใส่ skin นะ มันจะมีเรื่องความแม่นยำ skill หนึ่งเนี้ย เออเว้ย ไปใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบแบบไม่มี skin นะ ดูนะแบบไม่มี skin นะ เรื่องของ skill หนึ่งมันพลาดเว้ย คือถ้าฟันโดนครั้งที่สองมันจะติดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอ้ผมห่างหายเกมนี้เป็นนานเกินไปปะ เอ่อ เดี๋ยวลองให้ใหม่อีกทีนึงนะ มันจะไม่ติดอ่ะ เข้าใจว่ามันไม่ติดอ่ะ มันคุมยากหน่อยนึงอ่ะ ไม่ยากหน่อยนึงอ่ะ คุมยากมากเลยอ่ะ อ่ะ ลองดูแบบใส่ skin นะ เห็นปะ มันยังโดนอยู่อ่ะ คือจะเปรียบเทียบได้เลยอ่ะ ถือว่าโอเคอยู่นะ มันก็ไม่ได้แย่นะ ดูดีนะ ดูดี แต่ไม่ดูจะดีกว่าอารมณ์ประมาณนั้นอะ ส่วนตัวนี้ เอ่อ มีน้องคนหนึ่งอยากให้ทำเกี่ยวกับตัวนี้นะ ผมยังไม่ค่อยชำนาญมันมากๆเท่าไหร่แบบ ยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ เอ่อ จิตภพภูมิปะ เออ ประมาณนั้นแหละ ยังไม่เข้าใจจิตภพภูมินะ แต่พอเข้าใจคอมโบมันอยู่นะ นิดนึงนะ ก็คือตัวนี้จะเป็นการเสริม skill แรกนะฮะ เอ่อ ถ้าใส่ skin นี้ไว้นะ โอ้โห ถือว่าดีอยู่นะ ก็คือมันจะไม่หายไปไหนนั่นแหละ ไอ้ที่ผมเห็นมานะ คือมันจะติดอยู่ตรงนั้นอะ มา มาลองกันดีกว่า สมมุติว่าถ้าใส่แบบว่าติดตามมันก็จะติดตามตัวไปเลยอะ มา เป็นไง อันนี้แบบธรรมดานะ ผมเปรียบเทียบเลย ธรรมดามันก็งั้นๆอะ ไม่ได้มีอะไรนะ เออ กระโดดหลบมันก็จะยิงหน้าไม้นะ เตะมีดอะไร อ่า ประมาณนี้นะ ธรรมดาก็ไม่ได้มีอะไรนะ มาไปดู skin ดีกว่า มา มาดูเรื่องของ skin ตัวนี้ดีกว่า เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ มัน มัน มันจะหมุนค้างไว้อะ แบบ มันจะหมุนค้างติดตัวไว้อะ มันจะไม่ไปมั่วซั่ว ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้ เดี๋ยวผมลองไปเตะใกล้ดิ เฮ้ย มัน เฮ้ย มัน มันเสริมว่ะ มันมีการเสริมว่ะ ถ้าเข้าไปเตะใกล้ๆอ่ะ อู้แรงนะเนี่ย ผู้ชม โคตรแรงเลย แรงมาก แรงมาก เฮ้ย ถือว่าใช้ได้เรื่องของ ดี พี เอส เลยนะ ปาไปดูกันที่ฮีโร่ใหม่กันก่อนเลย มาเริ่มกันที่ อ่า หลิวหอกอัศนีก่อนเลยนะ ไม่ขอเรียกชื่อเต็มมานะ ดูทรงแล้ว ถ้าผมอ่านชื่อเต็มมันผมน่าจะอับอายขายหน้าคนดูหน้าดูเลยแบบ ขอ ขอดู skill แรกก่อน โอเค คือพุ่งไปไหนก็ไม่รู้นะ อารมณ์เหมือนแบบ เฮ้ย เฮ้ย แบบ ผมดูแล้วอ่ะ มัน มัน มันดีอยู่นะ ตรงที่ว่า คุณถ้าคุณกดถูกจังหวะ คุณก็สามารถหลบ damage ได้ด้วย ส่วนตีธรรมดาก็ควงหอกไปมาโคตรเท่เลยว่ะ คือผมก็สงสัยมานานแล้วนะว่าเกมนี้มันจะเอาตัวหอกเข้ามาเมื่อไหร่ก็ มันเอาเข้ามาแล้วครับ ตัวหอกนะ ตัวนี้นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันใช้เป็นง้าวนะ ไม่ใช่หอกนะ มา ขอลองอีกรอบ เอ้ย มันจะมีเรื่องของ debuff ไอ้สายฟ้าด้วยนะเนี่ย เออว่ะเดี๋ยวขอไปดูรูปแบบที่สองกันนะ ก็คือฟาดสองรอบ แต่ลด damage ลงนั่นแหละ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูเรื่องของ <laughs> ยิ่งไม่ต้องพูดถึงพรวิญญาณเลยพรวิญญาณสองตัวนี่ก็โคตรเยอะแล้วนะ ผมจะไม่ขอลงลึกพรวิญญาณแล้วกันนะเพราะยังไม่ได้ลองเล่นนะ พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างแล้ว เดี๋ยวขอลองทุกๆ skill ไปก่อนนะ ถึงแม้จะไม่เข้าใจก็ตามเถอะนะปกติผมชอบไปเปิดอ่านวิกิตแบบลงรายละเอียด skill ไว้ แต่รอบนี้ผมขอดูแบบแบบดาดๆดืดๆไปก่อนแล้วนะ คือช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆอะ มามาดูในเรื่องของ skill ที่สองอะเฮ้ยแบบขว้างหอกสายฟ้าไปปักว่ะ ที่ว่าโอเคเลยผมผมชอบมากเลยหอกสายฟ้าเนี่ยอันนี้จะเป็นเอ่อประมาณว่าขว้างทะลุมั้ง มันจะดีเหรอ ไอผมชอบไอ้ขว้างติดตัวมากกว่านะขว้างทะลุมันจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอะมันโจมตีไปแนวตรงดูดิผู้ชมมันทะลุไปนู่นเลยอะ เฮ้ยกำแพงร้าวเลยว่ะแต่ศัตรูไม่ตายนะ อารมณ์ประมาณนั้น ส่วนอันที่สามจะเป็นเอ่อ มันเน้นไปที่เรื่องของการซ้อนทับสายฟ้านะแบบเนี้ยเห็นไหมปุ๊บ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 มันค่อยๆแบบมันก็ทะลุเหมือนกันอะแต่มันจะช้าลงอะช้าลงเงี้ย แต่ก่อนไปดู skill ที่สามผมขออ่านประวัติฮีโร่แป๊บนึงนะมันมันรู้สึกแบบคาใจยังไงไม่รู้อ่ะมัน จะพูดว่าไงเดียคือผมอ่านมังงะแนวมุสลิมมาเยอะนะ แต่เออโอเคมันก็มันไม่ใช่อยู่ในแบบในจักรวาลมุสลิมว่ะ มันเป็นจักรวาลที่เขาสร้างขึ้นมาเองเลยเว้ย โอเคอยู่โอเคอยู่แบบหลอนหลอนผมหลอนด้วยเองคุณผู้ชมขออภัยขออภัยฮะผมหลอนมากเลยอ่านมังงะมุสลิมจนหลอนแล้วฮะ แหม แต่เอาตรงมัน character มันคล้ายๆแบบประเภทแบบจอมยุทธอะไรประมาณเนี้ย มาดู skill ที่สามมาเลย อ๋อจะเป็นเรื่องของการฟาดสายฟ้าไปนะ นี่แต่เท่ดีว่ะแบบฟาดสายฟ้าไปแล้วติด debuff เนี่ย ส่วนอันที่สองอ่า ฮะ ดูดิ มันก็ไม่ได้ดูดีเลยเท่าไหร่นะอันที่สองเนี่ยผมไม่รู้ว่ามีประโยชน์อะไรนะ ส่วนที่สามนี่จะเป็นเน้นเป็นแบบว่าโจมตีปกติแล้วสักระยะหนึ่งอะเลย เอ้ยมันจะน่ามันน่าจะมีเรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวมั้ง มั้งนะมั้งนะเน้นคำว่ามั้งนะ แบบว่ายิ่งอัพระยะเวลาเยอะก็ตัวนี้ก็จะปล่อยสายฟ้าได้นานขึ้นนะ มามาดูที่ตัวต่อไปเลยว่ะ ตัวนี้จะเป็น โอเค วางยัน อันนี้ธาตุดินแล้วเริ่มมาแล้วธาตุดินธาตุไฟมาครบหมดแล้วน้ำแข็งก็มาแล้วนะ จากที่เห็น skill แรกเลยมันเน้นไปทางเอ่อห้ามสร้างความเสียหายแบบ พื้นที่นะแบบครอบคลุมเป็นพื้นที่อะ ส่วนอันที่สองก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความเสียหายหลายครั้งนะ แต่ก่อนไปดู skill ถัดไปผมสงสัยตรงนี้มากเลยเออนี่เว้ยมันมีอธิบายไง เออว่ามันเพิ่ม debuff มาจริงเว้ยมีทั้งแช่แข็งมีชาร์จไฟฟ้ามีคลั่งด้วย ไอ้คลั่งนี่คืออะไรวะ อุทิศถวายนี่คืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน่าสงสัยอยู่นะ เอาไว้ค่อยมาเจาะลึกอ่ารายละเอียดตรงนี้หน่อยนะ ผมจะแยกเป็นคลิปๆแล้วกันนะ คลิปนี้มาส่องอัปเดตไปก่อนแล้วกันนะ ส่วน skill ก็เนี้ย โอเค สร้างทีละสามฮิตสามฮิตนะ ไม่ได้รัวอะไรมากเลยนะ ส่วนอันที่สามก็จะเป็นโอ้ตัวนี้มันสาย buff เลยนี่หว่า นี่มันสาย support เลยนานๆทีจะเห็นสาย support เข้ามาในเกมนี้เนี่ย เออโอเคเลยไอ้ support อันนี้ก็คือศัตรูจะโจมตีแบบให้เราแบบไม่ติดชะงักนะ แค่หนึ่งครั้งนะ ส่วนการโจมตีจะเป็นการปล่อยปาดดาบมั้งนะ ไม่ไม่เชิงปาดดาบอะผมดูมันเหมือนดาบวายุมากกว่า อารมณ์ประมาณว่าโจมตีธรรมดาจะเป็นดาบวายุอะส่วน skill ที่เหลือจะเป็นธาตุต่างๆอะ มา ส่วนอันนี้แน่นอนนะวาลีนะ อาณาเขตวาลีนะ ว่าแต่มันช่วยอะไรวะ <laughs> อ๋ออ๋อเพิ่มก่อละ ส่วนที่สองก็จะเป็นเอ่อดึงศัตรูเอ้ยโอเคเลย ดึงศัตรูเนี่ยผมค่อนข้างโอเคมันเลย มันใช้รวบศัตรูได้นะ ถ้าอัพเอ่อพรวิญญาณเพิ่มอาณาเขตแบบเพิ่มบริเวณดิ เพิ่มบริเวณขึ้นก็น่าจะดูดได้ทั้ง map อะแบบดูดได้ทั้งห้องเลยอะ พันธมิตรอ่ะฮะโอ้ดีดีดีอันนี้ดีเหมือนกัน มันจะเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะเฮ้ยเฮ้ยแบบมันเพิ่มเยอะเลยว่ะแบบจนสังเกตเห็นได้เลยว่ะ ส่วนอันที่สามก็จะเป็นเอ่อ เอ่อ ผมเรียกนี่ไม่ถูกว่ะ ผมพยายามนึกนึกศัพท์มันอยู่ แต่เออเอาเป็นว่า อาณาเขตพงไพรแล้วนะโอเค ตั้งชื่อให้เองซะด้วย เอออารมณ์ประมาณอาณาเขตพงไพรนั่นแหละ ก็จะเน้นไปทางพิษนะฮะ debuff อีกแล้ว รู้สึกว่าช่วงนี้ debuff มันแบบมันมาเลยว่ะมันมันมาจัดเลยอะ แต่ผมก็ไม่ได้เล่น จะเน้นไปที่การเอ่อฟางอาณาเขตพิษนะเอ้ยเอามาเล่น combo คู่ item พิษนี่ก็โอเคอยู่นะ เท่าที่ผมดูแล้วมันก็ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นเท่าไหร่สำหรับตัวนี้นะ คือความตื่นเต้นผมไปอยู่กับเอ่อ น้องหอกหลิวอะไรสักอย่างนี่ใช่ปะอ่านถูกไม่ถูก ความจำผมมันโคตรสั้นเลยว่ะ ฮะ เออจะล็อกประมาณนั้นมั้ย อันนี้จะเป็นอ่าอาณาเขตแบบ คือถ้าเราอยู่ในอาณาเขตใช่ปะ มันจะเวลาศัตรูโจมตีเรามันจะสะท้อนการโจมตีประมาณนั้นมั้ยก่อนอื่นผมจะเข้าไปดูโหมดใหม่ก่อนนะขออภัยที่ไม่ได้ลงลึกเอ่อรายละเอียดฮีโร่บางตัวนะ หวังว่าโหมดใหม่จะมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะ อ่าไปดูเลยช่องมิติแปรผันนะ โอเค มา ตรงนี้นะน่าจะเป็นด่านใหม่นะ ช่องมิติห้วงพิภพ มาเข้าไปดูเลย เฮ้ย มีเรื่องของรางวัลด้วยว่ะ อ๋อ โอเค ก็คือผ่านแล้วจะได้ skin ด้วยนะ โอเคป่ะ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลย แต่ก่อนอื่นขอดูรางวัลก่อน เอ้า มัน มัน มันแจกซ้ำเหรอเนี่ย ทำไมมันมาแจกตัวนี้วะ ก็เรียกว่าจะแจกตัวอื่นด้อ จากที่ผมเล่นๆดูแล้วมันเป็นโหมดง่ายนะ เออ แบบโคตรง่ายเลยอะ มัน มันง่ายแบบง่ายเกินไปเว้ย คือผมเสพ ผมเสพโหมดยากมากเกินไปมั้ง หรือยังไงไม่รู้อะ แบบพอมาเล่นโหมดที่มันแบบต่ำลงอะ มันก็รู้สึกแบบงั้นๆอะ เพราะงั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะ สำหรับ เอ่อ การเล่นโหมดเนี้ย คือมันผ่านง่ายมากเลย ยิ่งผมใช้ตัวที่ผมถนัดด้วยตอนนี้ มาไปดูเรื่องของบอสเลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย บอสใหม่ว่ะ เฮ้ ได้สู้กับอาชูล่าใช่ปะ ผมจำชื่อไม่ได้ว่ะ เอาไปดู movement มันดีกว่าว่ามันมีกี่ movement กัน ฮะ มีทุบพื้น แบบ เอ อาร์ อะไรก็ทุบพื้นอย่างเดียว อ่า เอาไม่ทำอะไรหรอ ติดชะงักรัวๆเลยอ่ะ โอเค มีการปล่อยสายฟ้าฟาดอ่ะ อะไรอีก โอเค รัวหมัดนี่แบบท่ายอดฮิตเลยนะ แต่มันจะตายแล้วคุณผู้ชม แบบไม่ทันได้ดูอะไรมันมากเลยว่ะ แต่ถ้าทุบพื้นมันน่าจะอันตรายอยู่นะ เพราะมัน เอ่อ สร้างความเสียหายวงกว้างนะฮะ เฮ้ย แต่ผมชอบเพลงด่านนี้ว่ะ ผมไม่เคยชอบเพลงด่านไหนเท่าด่านนี้มาก่อนเลยนะ ปกติผมจะไม่พูดถึงเพลงอะไรพวกนี้นะ แต่ผมชอบจริงนะว่าเพลงด่านนี้ ส่วนเรื่องของไอเทมผมขอไว้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ขอติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน ไอเทมอ่ะ เดี๋ยวผมจะรวบยอดมาทีเดียวเลย ไอเทม debuff ทั้งหมดในเกมเนี้ย ส่วนเนื้อเรื่องตรงนี้ก็ไปถามว่าเอาอสูรเนี่ย เดี๋ยวผมค่อยมาลงลึก เอ่อ รายละเอียดเนื้อเรื่องแล้วกันนะ พอเข้าใจอยู่หน่อยนึงนะ ไม่ ไม่เข้าใจหน่อยนึงนะ คือเข้าใจลึกซึ้งพอสมควรเลยเกี่ยวกับเนื้อเรื่องตรงนี้นะ ครับ มันเหมือนแบบปริศนาที่ค้างคาใจตั้งแต่เมื่อแบบเมื่อนู่นนะ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วอะ ใช่ป่าวว่าเกมมันเปิดมาประมาณช่วงนั้นอะ แปลว่าเนื้อเรื่องมันก็ค้างค้างคากันอยู่ตรงนั้นอะ แบบเมื่อปัจจุบันตอนนี้ไป เนื้อเรื่องเริ่มดำเนินหน่อยนึงแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าผมจะลงลึก เอ่อ สรุปเนื้อเรื่องเกมนี้นะ แบบรอ รอให้มันจบจริงๆแหละ ตอนนี้แบบเหมือนมันจะดำเนินมาแบบยังครึ่งทางแล้วมั้ง ผมยังไม่ขอพูดถึงแล้วกันนะ เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะ คลิปนี้ต้องขอจากลาเพียงเท่านี้นะ ถือว่ามาส่องอัปเดตนิดๆหน่อยๆนะ ไม่นิดหน่อยก็เยอะอยู่พอสมควรนั่นแหละ บาย